สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หน่อยจะมาทำ Spaghetti นะคะ วันนี้จะเป็นอาหารฝรั่งนิดหน่อยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าทำยังไง บางคนก็ทำเป็นแล้วก็ดูอีกก็ได้เนาะเผื่อคนละสูตรกัน จะตั้งหม้อไว้นะคะ ให้มันร้อนนิดหน่อย หน่อยก็จะใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วหน่อยจะใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ1 ชั่วโมงค่ะ ระหว่างที่เราต้มก็จะเจอน้ำมันค่ะ แล้วเราก็จะไป เททิ้งออกนะคะ เทน้ำมันทิ้งนะ เพื่อจะไม่ให้ Spaghetti ของเรามันเกินไปค่ะ จะใช้ ซอสตัวนี้นะคะ ใส่2 ขวดไปเลยจ้ะ เพื่อให้ ความแซ่บเนาะ หลังจากที่เนื้อสุกแล้วก็จะประมาณนี้หน่อยจะเทน้ำออกนะคะ ที่มันๆแล้วหน่อยก็จะใส่น้ำซอสลงไป ตอนนี้ให้ใช้ไฟอ่อนนะ เพราะว่า ถ้าไฟไม่อ่อนมันจะกระเด็นใส่ตัวเอง เสื้อผ้าสกปรกหมด ประมาณนี้นะคะ ทิ้งไว้อีก ให้มันเนื้อนุ่มๆ ต้มน้ำเดือดๆหน่อยก็จะใส่เส้น Spaghetti ลงไปเลยนะคะ นี่ทิ้งไว้นิดหน่อยเดี๋ยวมันก็จะอ่อนตัวลงนะคะ ประมาณ10 นาทีก็สุกแล้วมั้ง10 ถึง 15 นาทีค่ะ ถาดเตรียมไว้สำหรับปิ้งขนมปัง อาจจะซื้อแบบสำเร็จมาเลย ขออภัยได้จะเสียงดังนิดหน่อย ปิ้งประมาณ 7 ถึง 8 นาทีนะคะ ใส่ในตู้อบ เส้นสุกแล้วนะคะ จะออกมานุ่มๆ และหน่อยก็จะนำไปล้างน้ำเพื่อที่จะไม่ให้เส้นมันสุกเกินไปนะคะ หน่อยจะนำไปล้างกับน้ำเย็นนะคะ จะออกมาประมาณนี้ ขนมปังใส่เตาอบทิ้งไว้ประมาณ 7-8 นาทีนะคะ ด้วย ในกล่องเขาบอกว่า 400 องศา เสร็จแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟให้แจ๊สตักใส่จาน โอเค ระวังแตกคุณนาย ใส่ซอส เหมือนขนมจีนบ้านเฮาเนาะค่ะ ขนมจีนฝรั่งวะ นี่ค่ะซอส จินเจอร์ชอบ Spaghetti ไหม
สวัสดีค่ะ
<laughs> ชอบ Spaghetti ไหม
What's this good, Mom?
What's that mean?
Do you like spaghetti?
Do you Yeah.
Yes.
Yeah.
Fixed. It's fixed, Daddy. Look.
จินเจอร์ eat.
What is it? No.
แอบถ่าย
I think 6 tomatoes.
Maybe.
Thank you for watching. Please subscribe to our channel and like this video and share with your friends. Bye bye.
แจ๊ด <laughs> อ๋อ อาหารติดปาก โอเคสวัสดีค่ะ บาย
Hello.